สวัสดีทุกคน ฉันชื่นพลัดจากทีม Expforex วิดีโอนี้เกี่ยวกับเครื่องมือ MetaTrader ฟรีของเรา Tester Pad หรือตัวจำลองการเทรด ผู้ฝึกสอน Forex Tester Pad เป็นตัวจำลองการเทรดสำหรับตัวทดสอบ กลยุทธ์ การเทรดด้วย Indicator เครื่องมือนี้ช่วยให้คุณสามารถทดสอบกลยุทธ์ของคุณในตัวทดสอบกลยุทธ์ด้วยตนเอง การเทรดแบบคลิกเดียว บนกราฟการแสดงผล ฟังก์ชันหลักของเครื่องมือของเราทำงานในตัวทดสอบกลยุทธ์ MetaTrader 4 และ 5 การจัดการดีล ตำแหน่ง และออเดอร์ ความสามารถในการทำงานกับอินดิเคเตอร์ใดๆ ก็ได้ใด Stop Loss Take Profit Trailing Stop Order Screen e-Petro แผงควบคุมที่เป็นมิตรกับกราฟ การควบคุมความเร็ว หยุดชั่วคราว และการควบคุมกราฟใน 1 คลิก เป็นต้น วิธีการติดตั้ง TesterPad ใน MetaTrader 5 ดาวน์โหลด TesterPad จากตลาด มันฟรีทั้งหมด เปิดแท็บ Market และค้นหา Expforex หรือ Vladon หา TesterPad ในรายการและคลิกปุ่มดาวน์โหลด เปิด Navigator และเลือก Tester Pad คลิกขวาที่มันคลิกปุ่ม Test ในหน้าต่างที่เปิดขึ้น ปรับแต่งสัญลักษณ์ การทดสอบ Time Frame วันที่ทดสอบ และพารามิเตอร์อื่น ๆ ที่คุณต้องการ และเปิดใช้งานโหมดภาพ โหมดนี้ช่วยให้คุณสังเกตการทำงานของ Expert Advisor บนกราฟตัวทดสอบกลยุทธ์ วิธีการใช้ Tester Pad ใน MetaTrader 5 กดเริ่มในตัวทดสอบกลยุทธ์ในโหมดภาพ บนกราฟ คุณสามารถใช้แผง EAPAD Pro ของเราพร้อมกับการควบคุมจาก Tester Pad เครื่องมือของเราออกแบบมาเพื่อทำงานกับ 2 แท็บ แท็บตำแหน่ง ทำงานกับตำแหน่งและดีล เปิดปิด ปรับทิศทาง และล็อกตำแหน่ง แท็บออเดอร์ทำงานกับออเดอร์ค้าง เปิด และลบ Buy Stop Sell Stop Buy Limit Sell Limit แผง ตัวจำลองการเทรดของเรามีข้อมูลทั้งหมดที่คุณต้องการเพื่อปรับปรุงประสบการณ์การเทรดในเทอร์มินัล อินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย เป็นมิตรและรวดเร็ว ทุกอย่าง ที่คุณต้องการเพื่อทดสอบกลยุทธ์ในตัวทดสอบกลยุทธ์ คุณสามารถตั้งค่า Stop Loss Take Profit และเปิดใช้งาน Trailing Stop บนแท็บตำแหน่ง การจัดการดีลบนกราฟใน 1 คลิก จัดการการเทรดและตำแหน่ง Order Stop Loss และ Take Profit จากกราฟตัวทดสอบกลยุทธ์ วิธีการโหลดอินดิเคเตอร์บนกราฟตัวทดสอบกลยุทธ์ใน MetaTrader 5 เปิดกราฟมาตรฐานสำหรับคู่สกุลเงินที่ต้องการ ติดตั้งอินดิเคเตอร์ที่คุณต้องการทำงานในตัวทดสอบกลยุทธ์ บันทึกเทมเพลตพร้อมอินดิเคเตอร์ เขียนชื่อเทมเพลตและคลิก Save เปิดตัวทดสอบกลยุทธ์ในโหมดภาพ หลังจากเปิดตัวทดสอบกลยุทธ์ไปที่ Chart Templates และ Load Template โหลดเทมเพลตที่คุณบันทึกไว้ก่อนหน้านี้ คุณสามารถทดสอบอินดิเคเตอร์ใดๆที่คุณมีได้ คุณสามารถฝึกฝนการเทรดในตัวทดสอบกลยุทธ์ แม้ในวันหยุดสุดสัปดาห์เมื่อองโคตลาดปิด ด้วยการพัฒนาประสบการณ์การเทรดกลยุทธ์ของคุณ คุณพัฒนาผลลัพธ์การทำงานของคุณ Tester Pad ฟรีของเราคือเครื่องมือที่ช่วยเหลือนักเทรดทั่วโลก ความขอบคุณของคุณคือความคิดเห็นและรีวิวของคุณต่อเครื่องมือของเรา วิธีการติดตั้ง Tester Pad ใน MetaTrader 4 ดาวน์โหลด Tester Pad จากตลาดมันฟรีทั้งหมด เปิดแท็บ Market และค้นหา Expforex หรือ Bladon หา Tester Pad ในรายการและคลิกปุ่มดาวน์โหลด เปิดตัวทดสอบกลยุทธ์หรือกด Ctrl R ในหน้าต่างที่เปิดขึ้น ปรับแต่งสัญลักษณ์การทดสอบ Time Frame วันที่ทดสอบ และพารามิเตอร์อื่น ๆ ที่คุณต้องการ และเปิดใช้งานโหมดภาพ โหมดนี้ช่วยให้คุณติดตามการทำงานของ Expert Advisor บนกราฟตัวทดสอบกลยุทธ์ วิธีการใช้ Tester Pad ใน MetaTrader 4 กดเริ่มในตัวทดสอบกลยุทธ์ในโหมดภาพ คุณสามารถใช้แผง EA Pro ของเราบนกราฟเพื่อควบคุม Tester Pad เครื่องมือของเรามี 2 แท็บ ตำแหน่งและออเดอร์ แท็บตำแหน่งอนุญาตให้คุณจัดการตำแหน่งและดีน คุณสามารถเปิด ปิด กลับทิศทาง และล็อก ตำแหน่ง แผงตัวจำลองการเทรดมีข้อมูลทั้งหมด ที่สามารถช่วยคุณปรับปรุงประสบการณ์ การเทรดในเทอร์มินัล มีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย เป็นมิตร และรวดเร็ว ที่ช่วยให้คุณทดสอบกลยุทธ์ในตัวทดสอบกลยุทธ์ คุณสามารถตั้งค่า Stop Loss Take Profit และเปิดใช้งาน Trailing Stop บนแท็บนี้ นอกจากนี้ คุณสามารถจัดการการเทรดและตำแหน่ง Order Stop Loss และ Take Profit จากกราฟตัวทดสอบกลยุทธ์ได้เพียงคลิกเดียว บนแท็บ Order คุณสามารถทำงานกับออเดอร์ค้าง คุณสามารถเปิดและลบออเดอร์ Buy Stop Sell Stop Buy Limit และ Sell Limit คุณยังสามารถตั้งค่า grid ของออเดอร์ค้างพร้อมกับ Stop Loss และ Take Profit คุณกำลังถามว่ามีนักเทรดสามารถฝึกฝนการเทรดในตัวทดสอบกลยุทธ์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ได้หรือไม่ แม้ว่าตลาดจะปิดอยู่ ถ้าอย่างนั้นคำตอบคือใช่ โดยการใช้เครื่องมือนี้ นักเทรดสามารถเพิ่มพูนประสบการณ์ การเทรด ปรับปรุงกลยุทธ์ และสุดท้ายพัฒนาผลลัพธ์การเทรดของตน Tester Pad ของเราเป็นเครื่องมือที่ให้บริการฟรีสำหรับนักเทรดทั่วโลก และมันได้ช่วยให้นักเทรดหลายรายบรรลุเป้าหมายของพวกเขา เราจะรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง ถ้าคุณสามารถให้ความคิดเห็นและรีวิวเกี่ยวกับเครื่องมือของเรา ความคิดเห็นของคุณจะช่วยให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราต่อไป และให้บริการชุมชนนักเทรดได้ดียิ่งขึ้น วิธีการโหลดอินดิเคเตอร์บนกราฟตัวทดสอบกลยุทธ์ใน MetaTrader 4 เปิดตัวทดสอบกลยุทธ์ในโหมดภาพ ติดตั้งอินดิเคเตอร์ที่คุณต้องการทำงานในตัวทดสอบกลยุทธ์ คุณสามารถทดสอบอินดิเคเตอร์และกลยุทธ์ใดที่คุณมีได้ กำลังมองหาฟีเจอร์การจัดการการเทรดแบบคลิกเดียวเพิ่มเติมไหม คุณสามารถดาวน์โหลดและทดสอบแผงการเทรด Virtual Trade Pad ของเรา แผงนี้มีฟังก์ชันเพิ่มเติม และคุณสมบัติการเทรดบนกราฟแบบคลิกเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ มันมี 5 แท็บการทำงานและได้รับความนิยมอย่างมากจากนักเทรดทั่วโลก ค้นพบศักยภาพเต็มที่ของกลยุทธ์ของคุณวันนี้ โดยการทดสอบมัน เปิดเผยข้อมูลเชิงลึก และได้รับความได้เปรียบในการแข่งขันด้วยพลังของการทดลอง อย่ารอช้า เริ่มสำรวจเดี๋ยวนี้ คุณสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมของเราได้ฟรี และทดสอบมันในบัญชีการเทรดของคุณ สำรวจโปรแกรมและเครื่องมือของเราสำหรับการเทรดในเทอร์มินัล MetaTrader ยินดีต้อนรับสู่เว็บไซต์ของเรา www.expforex.com ทีม Expforex ขอบคุณคุณสำหรับความไว้วางใจและการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เราพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ ค้นพบ Utility ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการเทรดบนแพลตฟอร์ม MetaTrader รับทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อเริ่มการเทรดในตลาด ขอบคุณครับ